สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wasana นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เลขที่ 19 วันนี้จะมานำเสนอ เทคโนโลยีโทรทัศน์ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ เสนอคุณครูวรรณพรอยู่มาค่ะ ในสมัยก่อนทุกคนเสพสิ่งบันเทิงจากการฟังเสียงผ่านวิทยุหรือเครื่องเล่นเสียง ต่อมาจึงได้คิดค้นให้ความบันเทิงนั้นมีทั้งภาพและเสียง จึงได้คิดค้นโทรทัศน์ โทรทัศน์ยุคแรกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1925 โดยจอห์น โลจี เบรด ชาวสกอตแลนด์ คือ ยุคโทรทัศน์ขาวดำ เมื่อโทรทัศน์ได้รับความนิยมมากขึ้น จึงได้มีการคิดค้นโทรทัศน์ให้มีหลากหลายรูปแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นจอที่กว้าง ความคมชัด สีที่สด เสียงที่ชัด และอื่นๆ โทรทัศน์ในปัจจุบันจึงมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ททีวี LED 4K และคุณสมบัติก็แตกต่างกันตามความต้องการที่ทันสมัยในปัจจุบัน โทรทัศน์นั้นให้ทั้งความบันเทิงจากเสียงและภาพ ช่วยให้ผ่อนคลาย ใช้ในการรับชมเพื่อความบันเทิง รับชมข่าวสาร ฟังเพลง ติดตามข่าวสาร สะดวกสบายในการรับชมสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศอยู่เสมอเลยค่ะ